ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข ความฝันนะคะ ความฝันโค้งสุดท้ายของปู่เสือนะคะ เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินใส่พานมาให้นะคะ สำหรับในคลิปนี้จะมีเลขปู่ใหญ่กับเลขปู่เสือนะคะ ปู่ใหญ่เพิ่นก็ให้บนหางเดียวล่างหางเดียวนะคะสำหรับปู่เสือก็เน้นบน เลขปู่ใหญ่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นล่างนะคะ เน้นข้างบนคู่หนึงข้างล่างคู่หนึงนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับปู่เสือนะคะ งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
เออ เจริญพรโยม โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
<laughs> ปู่ขอโทษหลายๆด้วยค่ะ ปู่โทรมาสองสายแล้วนนทิยาบ่ได้รับ
โค้งโค้งสุดท้ายแล้วมาฝันซ้ำอีกนะโยม
ฝันดีบ่ค่ะปู่
ฝันแบบเก่าๆฝันเห็นเล็กน้อยผู้เก่ากับว่ากับผู้เฒ่า
ค่ะ
แต่ผู้เฒ่าเล็กน้อยผู้เว้าอย่างผู้เฒ่าให้เงินแต่มาร้อย ร้อยห้าบาท
ค่ะ
เงินใส่พานมาให้ร้อยห้าบาท
ค่ะ
แต่มาก็เลยตีไว้แล้วล่ะ ตีหนึ่งหาศูนย์กับเก้าเก้าศูนย์ห้า
หนึ่งหาศูนย์ กับ
ก็เก้าศูนย์ห้า
เก้า เก้าศูนย์ห้า
เท่านั้นแหละแต่มาตีสองหางก่อน
แล้วเด็กน้อยบ่บอกเลขบ่ค่ะปู่
บ่เราแต่มามักเลขตัวเก่าอยู่เลยมักเลขกัน หาสองศูนย์เลยนี่แห้ง
ห้าสองศูนย์ ห้าสองศูนย์มอเตอร์ไซค์ค่ะปู่
เห็นบอสแต่มาให้ต่อหวดนั่นเล็กน้อยฝันวัดเล็กน้อยบอก
ค่ะ
มาให้แต่มาให้โยมไปแล้วไหนต่อหวด
หนูจำบ่ได้มันหลายหลายอาจารย์
คลิปแรกแต่มาให้ไปห้าสองศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นอีกหางเดียวอีกหายไปสิแล้ว
ค่ะโค้งสุดท้ายนี่ก็ยังก็ยังยืนยันโตเก่าห้าสองศูนย์
มักตัวเก่าอยู่
แล้วเลข
เลขเกมเลขเกมแต่มาก็มันได้ หกหางแต่มาก็หายไปสามหางแล้วเนาะมันเป็นเลขล่างนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มาหายไปวงหันก็ หกหนึ่งกับหกเจ็ดหกเก้าสามหางหายไป
เพื่อนนั่นเพิ่นให้เงินร้อยห้าบาทนี่ ถ้าจะเน้นเลขสองตัวศูนย์ห้าห้าศูนย์บ่ค่ะปู่
ศูนย์เท่านั้นแหละเล่นเท่านั้น เราคือกัน แต่เลขเกม เลขเกมสมาก็หายไปสามหางเท่านั้นแหละ แต่เลขปู ปูใหญ่แล้วหายมากก็ถือเข้ากันกับเลขตะมาอยู่ไหนโยม
ปู่ใหญ่เพิ่นให้ตัวใดค่ะ
เพิ่นให้สุดเดียวครับ เพิ่นให้เก้าศูนย์สาม
อ๋อเก้า
แล้วก็
เก้าศูนย์สาม
เลข เออเลขเลข เลขบนเพิ่นก็ให้สุดเดียวเลขล่างเพิ่นก็ให้สุดเดียว เลขล่างเพิ่นให้เจ็ดสอง
เกตสอง
ตัวเดียวโคโล
เกตสองล่าง
แล้วก็เลขบนเพิ่นก็ให้แต่ศูนย์สามสามศูนย์เท่านั้นนี่
ค่ะ
เนาะถือบ่ถือก็บ่ฮู้เด้อหน่อยแล้วเห็นจังซี่แล้ว
<laughs>
ล่องปล่อยให้โยมมึงเด้อแล้วว่าปล่อยมันหันก็มันก็เข้าอยู่มันเข้าตัวกลับเลขแล้วหายตัวเดียวเข้าตัวกลับ เพราะนั่นแหละเลขมีเท่านั้นแหละโยมหกสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
แต่อันนี้เลขปูใหญ่แต่มาซื้อไว้ ก็พอสิบใบวันไหนเจ็ดสอง
ค่ะเกตสอง
แต่มามักน้ำเด้อ
เกตสองล่างนี่มันบ่ค่ะปู่
เออตัวเดียวโคโลนะ มาพระ พระพระไปถ่ายบัตร เขา ให้ทะเบียนวัดเมื่อวานไปสี่องค์ มาเห็นแต่มาเลยเอามาหมดแล้วหาเก็บสองมันมีอยู่ตอนนั้นเอามาหมดเมื่อวานหกใบ
ค่ะ
หก หกคู่ไม่เป็นหกใบ
แล้วเลขห้าศูนย์ศูนย์ห้าได้บ่ค่ะปู่
บ่หาบ่มีเลย
<laughs> บ่มีค่ะ เป็นเลขดัง
กับนี่เลขนี่คือมันดังแห้งแท้เลขเจ็ดเก้า
ค่ะเจ็ดเก้าก็ดัง ศูนย์ห้าก็ดัง
เก้าหาบ่มี อ่ะว่าเดี๋ยวหาเอาหาศูนย์ศูนย์หาแล้วมันก็ได้
ส ค่ะเลขได้แต่เจ็ดสองมันบ่ค่ะปู่
คือว่าหาหาได้ หาได้หกศูนย์ศูนย์หกได้ย่างละหกใบมันออกออกทั้งเทิง นี่ฝันแบบเดียวกันคือว่างหันล่ะครับ ก็คือกันว่างหัน
ค่ะ
แต่ตมากับมันใจหาศูนย์แล้วโยมเลย
อ้าว อ๋อมั่นใจห้าศูนย์
ฝัน ก็มันใจแห้งหาศูนย์ ว่าหาศูนย์กับหาสองเท่านั้นเลย แต่เลขตัวนั้นมันเล่นบนดังเลยเนาะ
ค่ะ
ฝัน แต่ตมามามักเลข ปูใหญ่นี่ให้มาแต่มามักแห้งตัวเจ็ดสอง
อ๋อเจ็ดสองมักล่างหาศูนย์มักบนบ่ค่ะปู่
มักบน มักเลขที่สองคู่ตอนมักมักเลขผู้ใหญ่
ค่ะ
เท่านั้นแหละโยม เขาบอกเขาก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนา
ค่ะค่ะ
เลขเลขแบบนี้มันเป็นแค่แนวทางเนาะโยมเนาะ
แม่นค่ะปู่กราบขอบคุณปู่หลายๆเด้อ
เวลามันเก่าก็ว่าฝันแม่นแล้ว
แม่นค่ะกราบขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทาง
เออญาติโยมเบิ่งกับพิจารณากับของเวลาบอกเขาโอ้ยเลขครูบานั่นครูบานี่บอกเขามันบ่แม่นดอกเขาบ่มีน้ำ
ค่ะ
เวลาเขาเพิ่นผัดบ่เบิ่งหมดเลย
ค่ะแม่นเวลาเขาเพิ่นบ่เบิ่งเพิ่นบ่ได้ซื้อ
เออ
เวลาเพิ่นซื้อนำมันบ่เข้าก็อยู่ที่ดวงล่ะค่ะปู่
ถ้าซื้อน้ำบ่เขาหลวงบ่สมพงกันเขา
ค่ะกราบขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ
บุญมันบ่มีต่อสายกันอ้าวเจริญพรโยม
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
สาธุด้วย เน้นรถสองคู่เท่านั้นแหละบนล่าง
ค่ะห้าศูนย์บนเจ็ดสองล่างค่ะ
เลขปูก็สองคู่บนล่างแต่เราก็มาของเราได้ศูนย์สามสามศูนย์น่ะ
อ๋อเลขของปู่ใหญ่
ปูใหญ่ปูที่สมะก็อยู่น้ำเล่านั่นแหละ
เพิ่นให้ข้างบนนี่เป็น
ก็คือเราเป็นปูใหญ่
สามศูนย์ศูนย์สาม
พระผู้อาวุโส อ่าเจริญพรสาธุโยม
ค่ะบ่รบกวนหลวงปู่แล้วค่ะกราบนมัสการค่ะ
จ้าเจริญพรจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ ปู่เสือนะคะ เพิ่นก็ให้ทั้งเลขความฝันทั้งเลขปู่ใหญ่นะคะให้เป็นแนวทางนะคะ นนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ แนวทางของปู่เสือนะคะ โค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ นะคะ เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้ร้อยห้าบาทนะคะ เพิ่นกตีหนึ่งห้าศูนย์กับเก้าศูนย์ห้านะคะ เอาใส่พานมาให้ สำหรับเลขตัวเก้าที่คลิปแรกเพิ่นให้ห้าสองศูนย์นะคะ เพิ่นก็ยืนยันว่าเพิ่นก็มักคือเก่านะคะสำหรับเลขปู่ใหญ่นี่ก็เป็น เก้าศูนย์สามบนศูนย์สามนะคะ ข้างล่างเจ็ดสองนะคะ นะคะ ปู่เพิ่นบอกว่า ในคลิปนี้นะคะ โค้งสุดท้ายเพิ่นเน้นเจ็ดสองล่าง ห้าศูนย์บนนะคะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่เสือโค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ